จริงๆแล้วเวลาเราจะเลือกหยิบเอารองเท้าหนังมาใส่สักครั้งหนึ่งคิดว่าโดยรวมอาจจะดูทางการจนเกินไปนะ แต่ว่าในบางครั้งครับการที่เราหยิบเอา sneaker ออกมาสวมใส่ก็อาจจะดู casual จนเกินไปเนาะหลายคนเลยอยากลองตามหารองเท้าที่มันอยู่ตรงกลางพอดีพอดีนะครับวันนี้เลยอยากหยิบคู่นี้มาฝากกันครับเพราะเชื่อเหลือเกินครับว่านี่คือรองเท้าที่อยู่ตรงกลางได้อย่างพอเหมาะและไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินจนเกินไปครับคู่นี้ได้มาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Berwick ครับอันนี้เป็น Berwick for the Refinement ฮะคู่นี้มีชื่อว่า Flex Walk ครับ เวลาเราแต่งตัวออกจากบ้านอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่แล้วช่วงหนึ่งผมก็จะหยิบเอารองเท้าหนังสวมใส่เป็นประจำใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบแบรนด์อย่าง Alden CJ หรือแบรนด์อย่างแบบ Berwick ก็ตามนะครับซึ่งตัวเองก็เคยมี Berwick อยู่แล้วนะฮะแต่บ่อยครั้งครับที่เราจะรู้สึกไปว่าเฮ้ยการที่จะหยิบเอารองเท้าหนังเนี่ยเอามาสวมใส่ในชีวิตประจำวันบ่อยๆ ติดๆกันหลายๆวันเนี่ยเชื่อว่ามันไม่ได้สบายเท้าสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับเลยมีกูรูหลายๆท่านครับเขียนเป็นบทความขึ้นมาว่าการที่เราจะหยิบรองเท้าหนังมาสวมใส่เนี่ยอยากจะแนะนำให้หยิบออกมาสวมใส่เนี่ยสลับสลับกันไปบ้างนะครับกับรองเท้าที่ค่อนข้าง casual หน่อยนะครับจะได้สวมใส่ได้อย่างสบายเท้ามากเป็นพิเศษนะครับลักษณะแบบนี้คล้ายๆคล้ายคลึงกันกับการหยิบแจ็คเก็ตมาสวมใส่นะฮะแต่ว่าการที่จะหยิบเอารองเท้า sneaker มาสวมใส่กับเสื้อผ้าที่เป็นแนว sartorial wear หรือว่า classic menswear เนี่ยอาจจะดูขัดแย้งไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดรองเท้าแบบหนึ่งลักษณะหนึ่งขึ้นมาครับเป็นสไตล์ moccasin ที่เย็บด้านหน้าแบบนี้เนี่ยแหละออกสู่ตลาดนะครับซึ่งโอเคแบรนด์ที่นำโด่งมาเป็นเจ้าแรกๆเลยที่เรารู้จักกันก็ต้องเป็น Loro Piana ใช่ไหมครับตัวนี้ออกมาคล้ายๆกันสไตล์คล้ายๆกัน แล้วก็มีความสุขุมนุ่มลึกในเวอร์ชั่นของ Berwick เองเนี่ยซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะฮะแน่นอนว่าไม่ได้ราคาแพงถึงขั้น Loro Piana อยู่แล้ว แต่ว่าได้ลุคได้สไตล์แล้วก็ได้ความสวมใส่สบายเช่นเดียวกันกับ Summer Walk ครับคู่นี้คือ Flex Walk ครับมีอะไรเป็นพิเศษบ้างเดี๋ยวค่อยๆ แกะกล่องไปพร้อมๆกันฮะกล่องเริ่มต้นก่อนเลย ปกติเราจะเห็นกล่อง Berwick เป็นกล่องคล้ายๆ สีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมครับเป็นแบบถ้าพูดถึงลายหนังก็จะคล้ายๆ Museum Craft นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นกล่องใหม่และก็จะออกเป็นสีม่วงนิดนึงนะครับแบบนี้แล้วก็มีโลโก้สีทองด้านหน้านะครับเป็น Berwick 1707 แล้วก็ Goodyear Welt Construction แต่จริงๆคู่นี้ไม่ได้เป็น Goodyear Welt Construction นะครับเดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันนะฮะด้านหน้าตรงนี้ครับก็จะมีไซส์ครับไซส์ซึ่งจะเป็นยูโรและหรือ EU นะครับตัวนี้ผมเลือกมาเป็น 41 ครึ่งนะครับซึ่ง sizing มันอาจจะแบบ tricky นิดนึงนะครับแนะนำให้ไปลองที่ร้านนะเพราะว่ามันจะมีไซส์ครึ่งของไซส์หลักปกติของ EU อีกทีนึงฮะอย่าง 41 จะไม่กระโดดเป็น 42 เลยนะครับจะเป็น 41 ครึ่งก่อนแล้วค่อยเป็น 42 42 แล้วก็เป็น 42 ครึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการระเบิดไซส์หรือเพิ่มไซส์ที่ละเอียดยิบมากๆนะฮะถือเป็นข้อดีของใครก็ตามที่อยากได้ไซส์ที่เหมาะกับเท้าจริง ๆ แล้วกันนะครับแต่ว่าเป็นความยากอย่างหนึ่งของการเลือกไซส์แล้วกันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันอยู่หน้าป้ายตรงนี้แล้วนะครับอยู่ที่ 7,500 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับพอได้รองเท้าที่ made in Spain 1 คู่เลยครับผม คู่สีอันนี้ผมหยิบมาเป็น Yankee Alvora นะครับ ถือเป็นสีที่ขายดีที่สุดสีหนึ่งของร้าน The Refinement เลยก็ว่าได้ครับ แต่จริงๆที่ร้านมีอีกหลากหลายสีมากนะฮะมีประมาณ 6-7 สีเลย และล่าสุดเนี่ยมีสไตล์ที่เรียกว่า Flex Walk ที่เป็น Penny Loafer ด้วยนะครับ ก็คือมีการคาดด้านหน้าเป็น Penny ด้วยนะครับ ถือว่าน่าสนใจใช้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัว Original Flex Walk นะครับ เดี๋ยวเปิดไปทีละนิดครับ เปิดมาแรกเริ่มเลยจะมีถุงครับ อันนี้เป็นแบบ Shoe Bag นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับทุกคู่ที่ purchase ของแบรนด์ Berwick นะครับ เปิดมาครับด้านในก็จะมีรองเท้า 1 คู่ครับ คู่นี้ที่ว่าก็คือคู่นี้เลยนี่หน้าตาแบบนี้ แน่นอนว่ารองเท้าสไตล์นี้ส่วนใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้โครงสร้างเป็น cemented หรือว่าโครงสร้างแบบแปะกาวนะครับ ซึ่งคู่นี้ก็ใช้โครงสร้างแบบแปะกาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าด้านหน้าทั้งหมดของตัวรองเท้าเนี่ยจะได้เป็น Blake Stitch ด้วยก็คือจะมีด้ายเย็บอยู่รอบๆเลยครับ ลักษณะการเย็บแบบนี้มันช่วยทำให้ตัวโครงสร้างของรองเท้ามันดูแข็งแรงขึ้นแล้วกันนะครับ มาพร้อมกับตัว upper ที่เป็นหนังสเวดแบบหนาด้วยนะ แล้วก็เป็น unlined ด้วยครับ จะมีความนุ่มที่เห็นได้ชัดเห็นไหม เพราะฉะนั้นคู่นี้เลยคิดว่าน่าจะได้หนังที่ค่อนข้างคุณภาพดีนะครับมาใช้งานนะฮะ lining นิดเดียวนะครับ ช่วง tongue ตรงนี้นิดนึงถึงด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่นิดเดียว แล้วก็ส้นเท้าตรงนี้จะมี heel counter เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเข้าใจได้ว่าน่าจะเป็น heel counter พลาสติกนะ จะเป็นพื้น rubber sole ที่มีความเบาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็บิดงอได้แบบที่ดูใส่สบายมากอะเอาจริงสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นสีที่ขายดีที่สุดสีหนึ่งแล้วกันนะครับของ Flex Walk นะครับก็เป็นสี Yankee Alvora นะครับสีมันจะออกครีมครีมเทาๆนิดนึงนะครับก็จะเป็นเทาอ่อนๆนะซึ่งจะมีอีกสีหนึ่งที่คล้ายๆกันครับแต่ว่าจะอมเหลืองกว่านะครับสองสีนี้เป็น 2 สีคู่คี่เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปครับว่าจริงๆแล้วที่ร้านเนี่ยยังมีอีกหลากหลายสีให้ทุกท่านได้ไปลองดูครับนึกถึงรองเท้าสไตล์นี้ได้หยิบมาสวมใส่จริง ซึ่งผมอะได้ลองใส่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าคู่นี้มันเป็นคู่ที่อยู่ตรงกลางได้อย่างดีเลยครับสมมติว่าวันไหนวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าการใส่รองเท้าหนังมันรู้สึกว่ามันแข็งจนเกินไปแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสบายเท้าสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องใส่รองเท้าหนังเพื่อออกงานอะไรใด ๆ ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับคู่นี้อยู่ตรงกลางพอดีเลยครับเป็นคู่ที่ได้ความทางการหรือกึ่งทางการประมาณหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆนะที่ผมนึกออกที่สามารถใส่คู่นี้ได้ง่ายที่สุดเลยสำหรับผมนะตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเหมาะมากกับการใส่ไปแบบพก Airport Look หรือว่าออกไปเที่ยวเล่นต่างจังหวัด หรือว่าพกไปเป็นรองเท้าที่ travel shoe อะไรอย่างเงี้ยเนาะพกไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าพอจะพกไปเมืองนอกครับก็แค่บีบมันเข้าหากันแบบนี้ แล้วก็ยัดใส่ถุงไปครับ ง่ายเลย อันนี้เป็น option ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่อยากได้รองเท้าใส่ง่ายๆ นุ่มๆ นิ่มๆ unlined คู่นี้ไม่น่าทำให้ผิดหวังแน่นอนฮะ คู่นี้มันคือลูกครึ่งระหว่างความ formal และความ casual เนาะแต่สำคัญที่สุดเลยคือการเลือกสีครับ เชื่อว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่เลือกสีสว่างๆแบบนี้จะมีความรู้สึกว่ามันจะเข้าคู่กับคนที่เลือกใส่กางเกงสีสว่างนิดนึงเนาะหรือว่าออกติดครีม หรือออกติดกางเกงเป็นแบบ cotton หรือว่า ลินินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณกำลังจะมองหารองเท้าที่สามารถใส่คู่กับพวกกางเกงสีเทาเข้มได้หรือสีดำได้อะไรเงี้ยอาจจะต้องมองสีที่มันเข้มกว่านี้นิดหน่อยนะครับสีที่อยากแนะนำอีกสีนึงก็คือสีสนับหรือว่าสีน้ำตาลเข้มนะครับซึ่ง2สีนั้นสามารถใส่ง่ายแล้วก็ใส่ได้หลากหลายมากๆเช่นเดียวกันฮะแต่ว่าพอดีผมหลังๆเริ่มติดใส่กางเกงสีครีมครีมขาวๆหน่อยครับเพราะฉะนั้นสีเนี้ยใส่ง่ายแน่นอนข้อดีอย่างหนึ่งของสีสว่างแบบนี้ก็คือว่าเราสามารถใส่กางเกงขาสั้นได้ด้วยนะครับพื้นด้านในครับพื้นด้านใน insole เนี่ยมันจะเป็น insole ที่สามารถถอดได้เลยนี่ถอดออกมาแบบนี้ ด้านบนเนี่ยจะเป็นหนังนะครับแต่ว่าด้านล่างตรงนี้เนี่ยด้านในตรงนี้จะเป็นพื้นโฟมนะครับพื้นโฟมมีความนุ่มประมาณหนึ่งเลยฮะทำให้เราสามารถแบบสวมใส่ได้ตลอดทั้งวันละกันพื้นด้านในของตัวรองเท้าคู่นี้ครับจะเป็นพื้น ไม่มั่นใจ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นพื้นยางนะครับแต่เห็นได้ชัดเลยครับว่ามันเย็บทะลุขึ้นมานะครับจากเอาโซครับเย็บทะลุติดขึ้นมาถึงด้านในเลยผมคิดว่าคู่นี้แหละน่าจะอยู่กับเราได้นานประมาณหนึ่งเลยฮะถือว่าเป็นรองเท้าที่มีโครงสร้างที่ดีมากแล้วก็แตกต่างจากคู่อื่นในที่ขายแน่นอนเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะพอทราบอยู่แล้วนะครับว่ารองเท้าทรงประมาณนี้มีหลากหลายแบรนด์วางขายนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆคู่นี้เป็นรองเท้าที่มาพร้อมโครงสร้างที่แข็งแรงมากๆแล้วกันใครที่กำลังมองหารองเท้าสไตล์นี้และอยากได้โครงสร้างด้วยคู่นี้น่าสนใจครับน่าสนใจจริงๆคนเกาหลีชอบใช้มากๆนะครับช่วงหนึ่งนะจริงๆแล้วสไตล์นี้ลักษณะนี้ผมเชื่อว่าถูกผลิตเพื่อตอบสนองตลาดของเกาหลีเป็นหลักแล้วกันนะครับแล้วก็ปัจจุบันเราหยิบเอามาใช้ด้วยนะครับถ้าเกิดสไตล์ที่เป็น plain ด้านหน้าเรียบๆแบบนี้ไม่ใช่ทางครับยังมีลักษณะที่เป็นคาดเป็น penny loafer ให้ทุกท่านได้ไปเลือกชมกันครับราคาเดียวเลยครับ 7,500 บาทนะครับใครสนใจลองแวะเวียนไปที่ The Refinement ได้เลยครับที่ Embassy ชั้น 2 นะครับมันคือรองเท้าที่อยู่ตรงกลางระหว่างความทางการและความ casual แต่สามารถแต่งแบบ dress up แล้วก็ dress down ได้อย่างดีนะครับจะจับคู่กับกางเกงยีนสีขาวๆก็ได้เหมือนกันนะครับถือว่าครบเครื่องเลยคู่เดียวแถมราคาแบบ 7,500 บาทด้วยครับแค่นี้ก่อนครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปใดก็ตามที่ได้ดูจากช่องผมไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีประโยชน์ครับอยากให้ช่วยกด subscribe แล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยครับเพราะว่าทุก subscribe เนี่ยมันมีผลที่ทำให้ผมสามารถหยิบเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาให้ทุกท่านได้ดูกันต่อไปในอนาคตครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้ฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ